ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้นำเสนอลำธารริมลานธรรมของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด ปี๊บของหลวงพ่อวัดบ้านกร่าง พระเมธีธรรมสาร ไสว ธมฺมสาโร อดีตเจ้าคณะอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี หรือที่ชาวบ้านแถบนั้นรู้จักในนามหลวงพ่อวัดบ้านกร่าง ตามชื่อวัดที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสนั้น ได้ชื่อว่าเป็นพระขลัง แม้เครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลที่ท่านสร้างจะมีอยู่ไม่มากก็ตาม แต่สาเหตุที่ชาวบ้านเคารพนับถือท่านกระทั่งทุกวันนี้ แม้ท่านจะมรณภาพไปเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ความขลังของท่านอย่างเดียว ที่สำคัญกว่านั้นก็คือศีลาจารวัตรอันงดงาม และปฏิปทาที่ท่านประพฤติเป็นแบบอย่าง โดยความเรียบง่ายมักน้อยและเสียสละ มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งยังความศรัทธาซาบซึ้งแก่ญาติโยมอย่างมากก็คือ ตอนที่มีการระดมเงินสร้างอาคารหลังใหม่ของโรงเรียนวัดบ้านกร่าง เนื่องจากทางการมีงบประมาณให้ไม่ถึงครึ่งของทุนที่จะใช้ก่อสร้าง จำเป็นต้องอาศัยเงินบริจาคจากผู้มีศรัทธา ท่านเห็นว่าพระจำต้องเป็นผู้นำในการเสียสละ วันหนึ่งท่านได้นัดหมายให้กรรมการวัดมาประชุมพร้อมกันที่กุฏิท่าน แล้วท่านก็ให้คนไปยกปี๊บใบหนึ่งในห้องพระของท่านลงมา ปรากฏว่าปี๊บนั้นมีซองใส่เงินอัดแน่นอยู่เต็ม ท่านบอกว่าตั้งแต่ท่านมาอยู่วัดบ้านกร่าง เงินที่มีผู้ถวายแก่ท่าน ส่วนหนึ่งใช้ไปตามควรแก่สมณวิสัย อีกส่วนก็ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ เช่นสร้างเมรุเผาศพและวิหาร ส่วนที่เหลือทั้งหมดอยู่ในปี๊บนี้ ท่านขอให้กรรมการวัดเอาออกมานับรวมกัน ได้เท่าไรบริจาคสร้างโรงเรียนทั้งหมด เมื่อกรรมการวัดเอาซองเงินออกมา ก็พบว่าซองยิ่งอยู่ลึกก็ยิ่งเก่าจนกระดาษเหลือง แสดงว่าปัจจัยที่ญาติโยมถวายท่านในโอกาสต่างๆนั้น ท่านไม่ได้เปิดดูและไม่สนใจว่าเป็นเงินมากน้อยเท่าใด ได้มาก็ใส่ปี๊บเอาไว้ เมื่อจำเป็นก็ใช้ไป ส่วนที่เหลืออยู่ก็อย่างนั้น ญาติโยมจึงศรัทธาท่านขึ้นกว่าแต่ก่อน ด้วยประจักษ์แก่สายตาว่าท่านไม่ติดในปัจจัยที่ได้รับ นอกจากท่านจะไม่ยึดติดในลาภแล้ว กับผู้มีเงินท่านก็ไม่ได้มีฉันทาคติด้วย ตอนที่มีการสร้างห้องแถวในตลาดนั้น ทางวัดให้เจ้าของแต่ละคนลงทุนและดำเนินการก่อสร้างกันเอง วัดเพียงให้เช่าที่ดินในราคาถูก คูหาละหกสิบบาทต่อปี ปัจจุบันเพิ่มปีละหนึ่งร้อยบาท แต่มีปัญหาคือคนส่วนมากอยากได้ห้องหัวมุม เพราะอยู่ใกล้ท่ารถท่าเรือ เป็นทำเลดีเหมาะแก่การค้าขาย มีคหบดีบางคนเสนอท่านว่าพวกเขาขอสิทธิพิเศษเลือกเอาห้องหัวมุมดังกล่าว โดยจะสร้างถวายวัดคนละห้องเป็นการตอบแทน หลวงพ่อไม่ยอมเพราะเห็นว่าเป็นการไม่ยุติธรรมต่อผู้อื่น ยิ่งกว่านั้นก็คือวัดจะกลายเป็นผู้รับสินบนเห็นแก่ผลประโยชน์ แม้จะไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวก็ตาม วิธีของท่านคือให้ทุกคนจับฉลาก ใครได้พื้นที่ตรงไหนก็สร้างห้องของตนตรงนั้น ทีแรกคหบดีเหล่านั้นไม่พอใจถึงกับจะยกเลิกการสร้างห้องของพวกตน โดยคิดว่าถ้ารวมหัวถอนตัวกันไปหลายคน โครงการสร้างห้องแถวก็ต้องล้มเลิก แต่หลวงพ่อไม่ได้วิตกอะไร ใครจะสร้างหรือไม่ท่านไม่ว่า ในที่สุดตลาดก็สร้างสำเร็จ ส่วนคหบดีเหล่านั้นต้องยอมแพ้ ยอมจับสลากห้องแถวของตนเหมือนคนอื่นๆ เรื่องที่ ยี่สิบสอง กระต่ายน้อยนั่งภาวนา ก่อนที่หลวงพ่อจวน กุลเชฏโฐ จะมาบุกเบิกสร้างวัดเจติยาคีรีวิหารที่ภูทอก กิ่งอำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคายนั้น ท่านใช้ชีวิตเยี่ยงพระธุดงค์กรรมฐานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เจริญรอยตามพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จะอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งก็จำเพาะช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น ออกพรรษาเมื่อใดก็ออกเที่ยววิเวก ถือป่าเขาและเพิงถ้ำเป็นที่พักพิง กระนั้นก็มีอยู่หลายปีที่ท่านได้อาศัยป่าเป็นที่จำพรรษา เมื่อหกสิบปีก่อน อีสานทั้งภาคเต็มไปด้วยป่าทึบเป็นที่สิงอาศัยของสัตว์นานาชนิด จึงเป็นธรรมดาที่พระธุดงค์อย่างท่านจะต้องผ่านพบสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ บางครั้งช้างและเสือก็แวะเวียนให้เห็นใกล้ๆกุฏิที่พัก มีพรรษาหนึ่งท่านและหมู่มิตรได้ร่วมกันบำเพ็ญเพียรที่ดงหม้อทองในจังหวัดสกลนคร ท่านเล่าว่าคราวหนึ่งอาหารเกิดผิดสำแดง ทั้งพระและเณรเกิดท้องเสียกลางดึก แต่ส้วมมีไม่พอ พระบางรูปจึงต้องเลี่ยงเข้าป่า แต่ไม่ทันจะได้ถ่ายทุกข์ เสือตัวหนึ่งก็เกิดผลุนพลันโผล่มาแล้วกระโดดข้ามหัวท่าน ตรงไปยังส้วมที่เณรกำลังทำกิจอยู่ พอรู้ว่าเสือมาเท่านั้น เณรก็กระโจนออกจากส้วมวิ่งป่าราบเลยทีเดียว บางวันช้างก็มาเดินเล่น พอมาถึงกระต๊อบของผ้าขาวผู้หนึ่ง ก็ยื่นงวงเข้าไปหยิบรองเท้าออกมาเล่นแล้วโยนเข้าป่าไป เท่านั้นไม่พอยังรื้อบันไดกุฏิออกมาอีกด้วย พอควานหาของเล่นพักใหญ่ก็เตรียมกลับ แต่ก่อนจะกลับก็เอางวงดุนฝาจนกุฏิโยก ตอนนั้นผ้าขาวอยู่กุฏิพอดี แต่ตอนที่ช้างหยิบรองเท้าถอนบันไดนั้น แกคงไม่รู้สึกผิดปกติ เพราะเป็นคนหูตึง ครั้นรู้สึกว่ากุฏิโยกก็เลยออกมาดู พอเห็นช้างป่าเต็มตาเท่านั้นแหละก็กระโจนหนีออกจากกุฏิ แต่ชีวิตในป่าไม่ได้มีแต่เรื่องน่ากลัวตัวสั่นเท่านั้น สิ่งอภิรมย์น่าชื่นชมก็มีให้เห็นอยู่เนืองๆ ในระหว่างจำพรรษาที่ถ้ำพวง จังหวัดสกลนคร หลวงพ่อจวนเล่าว่าทุกวันที่ท่านออกเดินจงกรมเวลาบ่ายแก่ๆ จะมีกระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่งมานั่งหลับตานิ่งอยู่ห่างจากทางจงกรมเพียงหนึ่งศอกเท่านั้น ทำเช่นนี้เป็นประจำโดยไม่มีอาการตื่นกลัวท่านเลย อาการนั่งหลับตาพริ้มเช่นนั้นดูราวกับว่ามันกำลังนั่งภาวนากับท่านด้วย แต่ถ้าได้ยินเสียงคนเดินมากระต่ายก็จะวิ่งเข้าป่าไปทันที ท่านเองก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วกระต่ายต้องการจะภาวนากับท่านหรือไม่ แต่ท่านเชื่อว่ามันเคยมีนิสัยวาสนาทางนี้มาแล้ว กระต่ายมานั่งหลับตาพริ้มยามท่านเดินจงกรมอยู่หลายวัน ก่อนที่ต่างจะแยกย้ายไปตามวิถีทางของตน เรื่องที่ยี่สิบสาม ในหลวงกับหลวงตา หลวงพ่อโตหรือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นผู้ไม่ปรารถนายศศักดิ์ แม้เชี่ยวชาญทางพระปริยัติธรรม แต่ก็ไม่ยอมเข้าสอบเพื่อเป็นเปรียญ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงตั้งท่านเป็นพระราชาคณะ ท่านก็ทูลขอตัว ว่ากันว่าท่านเกรงว่าจะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ จึงมักธุดงค์หลีกเร้นไปยังจังหวัดห่างไกลเนืองๆ ครั้นถึงรัชกาลที่สี่ อาจเป็นเพราะหลวงพ่อโตมีอายุมากแล้ว จึงไม่ขัดข้องที่จะรับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในช่วงเวลาไม่ถึงสิบห้าปี ท่านได้รับเลื่อนเป็นถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์ ซึ่งเป็นพระราชาคณะชั้นสูง แม้กระนั้นท่านก็ยังดำรงตนเป็นพระธรรมดาสามัญ ลักษณะพิเศษของท่านนอกเหนือจากความสันโดษและไม่ถือยศถืออย่าง ก็คือความกล้าหาญ ท่านไม่เพียงสอนธรรมแก่ชาวบ้านเท่านั้น หากยังกล้าตักเตือนพระมหากษัตริย์ โดยไม่กลัวว่าจะทรงกริ้วหรือไม่โปรดปราน คราวหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จงานลอยกระทงหลวง ขณะที่ทรงประทับที่ตำหนักแพพร้อมด้วยฝ่ายในเป็นอันมาก ก็ทอดพระเนตรเห็นหลวงพ่อโตแจวเรือข้ามฟากมา เจ้ากรมเรือต้องไปขวางเอาไว้ ครั้นพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่าเป็นเรือของหลวงพ่อโต ก็รับสั่งถามว่าจะไปไหน ท่านตอบว่าตั้งใจมาเฝ้า ทำไมเป็นถึงสมเด็จเจ้าแล้วต้องแจวเรือเอง เสียเกียรติยศแผ่นดิน หลวงพ่อโตตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพทราบว่าเจ้าชีวิตเสวยน้ำเหล้า สมเด็จก็ต้องแจวเรือ
พระองค์พอทรงสดับเช่นนั้นก็ได้สติ ตรัสว่า อ้อ จริงจริง การกินเหล้าเป็นโทษ เป็นมูลเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติยศแผ่นดินใหญ่โตทีเดียว ตั้งแต่วันนี้ไปโยมจะถวายพระคุณเจ้าจักไม่กินเหล้าอีกแล้ว อีกคราวหนึ่ง ท่านจุดไต้เข้าไปในพระราชวังเวลากลางวันแสกๆ แล้วเอาไต้นั้นทิ่มกำแพงวังจนดับก่อนกลับวัด พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นตรัสว่า ขลัวโตเขารู้แล้ว ขลัวโตเขารู้แล้ว
เรื่องของเรื่องก็คือท่านวิตกว่าพระเจ้าอยู่หัวจะทรงหมกมุ่นมัวเมาในกามคุณมากเกินไป จึงทำอุบายถือไต้เข้าไปในพระราชวังเวลากลางวัน ประหนึ่งว่าในพระราชฐานนั้นกำลังมืดมิดดังกลางคืน มีอีกหลายครั้งที่หลวงพ่อโตกล้าขัดพระราชหฤทัย คราวหนึ่งท่านได้ถวายเทศน์ในพระราชฐานสามวันติดต่อกัน บังเอิญวันที่สองนั้นพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์จะทรงสดับแต่พอสังเขป ด้วยมีพระราชกิจอย่างอื่น ในว่าเจ้าจอมจะมีพระประสูติการ แต่หาได้ตรัสอย่างใดไม่ ปรากฏว่าท่านถวายพระธรรมเทศนาอย่างยืดยาว ครั้นวันต่อมาท่านตั้งนะโมเสร็จก็กล่าวสั้นๆว่า พระธรรมเทศนาหมวดใดๆ มหาบพิตรก็ทราบหมดแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ แล้วก็ลงธรรมาสน์ พระเจ้าอยู่หัวจึงตรัสถามว่าเหตุใดวันก่อนจึงถวายเทศมาก วันนี้กลับถวายน้อย หลวงพ่อโตถวายพระพรว่า เมื่อวานนี้มหาบพิตรมีพระราชหฤทัยขุ่นมัว จะทำให้หายขุ่นมัวได้ด้วยทรงสดับพระธรรมเทศนาให้มาก วันนี้มีพระราชหฤทัยผ่องใส จะไม่ทรงสดับก็ได้ มีครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วท่านมาก เพราะท่านถวายเทศเกี่ยวกับเมืองกบิลพัสว่า พี่เอาน้อง น้องเอาพี่ เอากันเรื่อยมาไม่ว่ากัน เพราะถือว่าบริสุทธิ์ไม่เจือไพร่จนถึงประเทศสยามก็เอาอย่าง เอาพี่เอาน้องขึ้นราชาภิเษกแล้วก็สมรสกันเป็นธรรมเนียมมา พระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงพอพระราชหฤทัยไล่ลงธรรมาสน์ตรัสว่า ไปไปไป ไปให้พ้นพระราชอาณาจักร ไม่ให้อยู่ในดินแดนของฟ้า ไปให้พ้น หลวงพ่อโตออกจากวังแล้วกลับวัดระฆังเข้าไปนอนในโบสถ์ไม่ออกมา บิณฑบาตในโบสถ์ไม่ลงดิน ครั้นพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถวายพระกฐินวัดระฆัง พบท่านก็รับสั่งว่า อ้าวไล่แล้วไม่ให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้ว ทำไมยังขืนอยู่ ขอถวายพระพร อาตมาภาพไม่ได้อยู่ในพระราชอาณาจักร อาศัยอยู่ในพุทธจักรตั้งแต่วันที่มีพระราชโองการ ไม่ได้ลงดินของมหาบพิตรเลย ก็กินข้าวที่ไหน ไปถ่ายที่ไหน ขอถวายพระพร บิณฑบาตบนโบสถ์นี้ ฐานในกระโถน เทวดาเป็นคนนำไปลอยน้ำ โบสถ์นี้ไม่ใช่อาณาจักรสยามหรือ โบสถ์เป็นวิสุงคาม เป็นส่วนหนึ่งแยกจากพระราชอาณาจักร กษัตริย์ไม่มีอำนาจขับไล่ได้ ขอถวายพระพร ขอโทษ ขอโทษ แล้วทรงถวายกฐิน รับสั่งใหม่ว่าให้สมเด็จโตอยู่ในสยามประเทศได้ โบสถ์เป็นของพระพุทธเจ้าฉันใด หลวงพ่อโตก็ถือว่าท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าฉันนั้น หาใช่พระของในหลวงไม่ แม้ท่านจะเป็นพระราชาคณะก็ตาม ด้วยเหตุนี้ท่านจึงกล้าเตือนพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไม่หวั่นเกรงภัยใดๆ ทั้งนี้ด้วยกรุณาและปัญญาของท่านเป็นสำคัญ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ทุนที่ไม่มีวันหมด หลังจากที่หลวงพ่อชาสุภัทโทได้ริเริ่มบุกเบิกวัดหนองป่าพง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา วัดนี้ก็ค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหตุให้มีผู้คนหลั่งไหลมาจาริกบุญศึกษาธรรมที่วัดนี้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย จนลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งมีความคิดว่าวัดหนองป่าพงควรมีมูลนิธิเหมือนอย่างวัดอื่นบ้าง เพื่อวัดจะได้มีทุนดำเนินงานอย่างมั่นคง เมื่อลูกศิษย์นำความดังกล่าวไปปรึกษาหลวงพ่อ ประโยคแรกที่ท่านตอบก็คือ อย่างนั้นก็ดีอยู่ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ถูกต้อง แล้วท่านก็ให้ความเห็นต่อว่า ถ้าพวกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วคงจะไม่อด พระพุทธเจ้าท่านก็ยังไม่เคยมีมูลนิธิเลย ท่านก็โกนหัวปลงผมทำอะไรเหมือนพวกเรา ท่านก็ยังอยู่ได้ ท่านได้ปูทางไว้ให้แล้ว เราก็เดินตามทางก็น่าจะพอไปได้นะ แล้วหลวงพ่อก็สรุปว่า บาตรกับจีวรนี่แหละ มูลนิธิที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ให้เรากินไม่หมดหรอก หลวงพ่อชาเป็นอยู่อย่างมักน้อยสันโดษมาก กุฏิของท่านแทบจะโล่ง เพราะมีแต่เตียงนอนและของใช้ที่จำเป็น เช่นกระโถน ไม่มีของให้ฟุ่มเฟือยเลย ส่วนวัตถุสิ่งของต่างๆที่ญาติโยมนำมาถวายอยู่เสมอนั้น ท่านก็ส่งต่อไปให้ลูกศิษย์วัดสาขาต่างๆหมด ท่านไม่เคยมีบัญชีเงินฝากส่วนตัว ปัจจัยหรือเงินทำบุญที่โยมถวายนั้น ท่านให้เป็นของกลางหมด เราพอกินพออยู่แล้วจะมากอะไรทำไมนะ กินข้าวมื้อเดียว ท่านเคยพูดให้ฟัง บ่อยครั้งที่โยมมาวัดตัดพ้อต่อว่า เพราะได้ปวารณาถวายปัจจัยไว้ให้ท่านใช้ในกิจส่วนตัว แต่หลวงพ่อไม่เคยเรียกใช้สักที ท่านเคยปรารภกับลูกศิษย์ว่า ยิ่งเข้ามาปวารณาแล้วผมยิ่งกลัว คราวหนึ่งมีผู้เอารถไปถวายหลวงพ่อ รบเร้าให้หลวงพ่อรับให้ได้ โดยขับมาจอดหลังกุฏิท่าน แล้วเอากุญแจใส่ย่ามท่านไว้ แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อไม่เคยไปดูรถคันนั้นเลย พอออกจากกุฏิท่านจะเดินไปทางอื่น จะไปในเมืองท่านก็ขึ้นรถคันอื่น หลังจากนั้นเจ็ดวัน ท่านก็เรียกโยมคนหนึ่งมาแล้วบอกว่า ไปบอกเขาเอารถกลับคืนไปนะ เอามาถวายค่อย ค่อยก็รับไปแล้ว เดี๋ยวนี้ค่อยจะส่งคืน มันไม่ใช่ของพระ อีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อจะไปวัดถ้ำแสงเพชร ลูกศิษย์ที่มีรถส่วนตัวคันงามยี่ห้อดัง ต่างแย่งกันนิมนต์ให้ท่านขึ้นรถของตน ซึ่งจอดเรียงรายอยู่ที่ลานวัดให้ได้ หลวงพ่อกวาดตาดูสักครู่ก็ชี้มือไปที่รถเก่าบุโรทั่งคันหนึ่ง พร้อมกับพูดว่า เอาไปคันนั้น เจ้าของได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจสุดขีด รีบเปิดประตูนิมนต์ให้หลวงพ่อนั่ง ว่ากันว่าการเดินทางวันนั้นใช้เวลานานกว่าปกติ เพราะขบวนรถคันงามความเร็วสูงต้องค่อยๆขับตามหลังรถโกโรโกโสไปโดยดุษณีภาพ
เรื่องที่ ยี่สิบห้า ผู้มั่นคงในธรรม ในสมัยรัชกาลที่หก ได้เกิดเหตุการณ์ซึ่งเป็นที่กล่าวขานกันอย่างมากในแวดวงพระสงฆ์ และกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองไทย ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการให้ถอดสมณศักดิ์พระราชาคณะรูปหนึ่ง และให้กักบริเวณไว้ที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่ไม่นานก็ทรงเปลี่ยนพระทัย และให้เลื่อนสมณศักดิ์ของท่านเจ้าคุณรูปนั้น เป็นพระธรรมธีรราชมหามุนีในปีถัดมา ท่านเจ้าคุณรูปนั้นคือพระเทพโมลี จันทร์ สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส สาเหตุที่ท่านถูกถอดสมณศักดิ์ก็เพราะคำเทศนาของท่านที่ไม่เหมือนใคร แม้จะตรงตามพุทธวจนะ แต่ก็ไม่ต้องกับพระราชนิยม เนื่องจากสวนทางกับนโยบายของรัฐบาลในเวลานั้น ที่ส่งทหารไปร่วมรบกับสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในครั้งนั้นพระเทพโมลีได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยยกพุทธภาษิตว่า ทุวิชาโน ปราภโว แปลว่าวิชาชั่วเป็นสะพานแห่งความเสื่อมโทรม จากนั้นท่านได้ขยายความว่า วิชาทหาร วิชาฝึกหัดยิงปืนให้แม่นยำ เป็นต้น ก็ชื่อว่าทุวิชา เป็นวิชาชั่วโดยแท้ เพราะขาดเมตตากรุณาแก่ฝ่ายหนึ่ง นอกจากนั้นท่านยังได้ยกความหายนะของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาเป็นตัวอย่าง พร้อมกับตำหนิคู่สงครามทั้งสองฝ่าย รัฐบาลไม่ว่ายุคใดสมัยใดย่อมต้องการให้พระสงฆ์เทศนาสนับสนุนนโยบายของตน แม้จะขัดกับหลักศาสนาก็ตาม แต่พระเทพโมลีเป็นผู้ที่มั่นคงในหลักธรรม ไม่ยอมไกล่เกลี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มารับใช้นโยบายรัฐบาล จึงย่อมสร้างความไม่พอใจแก่ผู้นำรัฐบาล แต่ด้วยอานุภาพแห่งธรรม ในที่สุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนพระทัยกลับมายกย่องท่านเจ้าคุณรูปนี้ ซึ่งภายหลังได้เจริญในสมณศักดิ์เป็นที่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์นอกจากจะเป็นธรรมกถึกที่เทศนาได้อย่างสุขุมลุ่มลึก เป็นที่ยกย่องแม้กระทั่งปัจจุบันนี้แล้ว ท่านยังมีบทบาทสำคัญในทางคันถธุระ ส่งเสริมให้การศึกษาแผนใหม่แพร่หลายในวงการสงฆ์ สมกับที่เป็นศิษย์และผู้ใต้บังคับบัญชาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส แต่ท่านยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ท่านเด่นกว่าพระชั้นผู้ใหญ่ในยุคนั้น นั่นคือความใฝ่ในวิปัสสนาธุระ คุณสมบัติประการหลังนี้เองทำให้ท่านสนิทสนมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระรุ่นหลัง ในยุคที่พระป่าถูกมองอย่างดูแคลนจากพระผู้ใหญ่ซึ่งล้วนมีภูมิหลังทางด้านปริยัติธรรมชั้นสูง การที่พระราชาคณะชั้นรองสมเด็จอย่างท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ให้การยกย่องสรรเสริญพระป่าที่ไร้คุณวุฒิการศึกษา จึงเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย ในสมัยที่หลวงปู่มั่นยังไม่มีชื่อเสียงนั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ เป็นพระผู้ใหญ่องค์แรกๆที่กล่าวรับรองในที่ประชุมสงฆ์ว่า ท่านมั่นเป็นกัลยาณมิตรควรสมาคม ความที่มีท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นสื่อกลาง หลวงปู่มั่นจึงเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองสงฆ์ในฝ่ายธรรมยุต เป็นผลให้ท่าทีต่อพระป่าเปลี่ยนไป แม้แต่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติดโส ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสั่งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองขับไล่ลูกศิษย์ของท่านที่กำลังธุดงค์อยู่ในป่าให้ออกไปจากเขตของท่าน เมื่อครั้งที่ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑลอีสาน อุบลราชธานี อีกทั้งห้ามไม่ให้ชาวบ้านใส่บาตร ภายหลังก็หันมาให้ความนับถือหลวงปู่มั่นและลูกศิษย์ของท่าน
พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ มรณภาพใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวาระสุดท้ายของท่านใกล้จะมาถึง ท่านได้ถามผู้ใกล้ชิดว่าเวลาเท่าไร ครั้นได้รับคำตอบแล้ว ท่านได้สั่งให้ผู้พยาบาลช่วยพยุงลุกขึ้นนั่ง สักครู่ก็ให้พยุงนอน แล้วกล่าวออกมาว่า ทุกขเวทนามีหน้าตาอย่างนี้เทียวหรือ จากนั้นได้สั่งให้กั้นฉากและให้พยุงขึ้นนั่งตรง ยกมือประหนึ่งขึ้นประนม แล้วก็สิ้นลมแต่เพียงนั้น
ติดตามรับฟังลำธารริมลานธรรม ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลจากอ่านให้ฟัง by She ได้อีกในครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ